เชอรี่ ผู้นำด้านยานยนต์ระดับโลก ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญ กับคณะกรรมการจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาเยาวชนคนพิการแห่งเอเชีย 2025 หรือ Asian Youth Para Games อย่างเป็นทางการ ภายใต้คำขวัญ Born to Rise สะท้อนพลังใจ ความกล้าหาญ และการก้าวข้ามทุกขีดจำกัดของนักกีฬารุ่นเยาว์ การลงนามครั้งนี้นำโดยมิสเตอร์จูเสี่ยวตง รองประธานบริหารเชอรี่อินเตอร์เนชั่นแนลและมิสเตอร์มาจิดราชิดประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งเอเชีย แสดงถึงความมุ่งมั่นของเชอรี่ในการสนับสนุนกีฬาเยาวชนคนพิการในภูมิภาคเอเชียอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้ความร่วมมือดังกล่าว เชอรี่ให้การสนับสนุนด้านการเดินทางของนักกีฬา พร้อมจัดพิธีส่งตัวสู่สนามบินอย่างเป็นทางการ โดยมิสเตอร์จูเสี่ยวตง กล่าวให้กำลังใจนักกีฬาทุกคน ให้เชื่อมั่นในพลังของตนเอง และทะยานสู่เป้าหมายอย่างไม่ย่อท้อ เชอรี่ประเทศไทย ขอร่วมแสดงความยินดี และชื่นชมความมุ่งมั่นของนักกีฬาพาราเยาวชนทีมชาติไทยทุกคน กับผลงานอันน่าภาคภูมิใจบนเวทีระดับเอเชีย